สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูว่าบ้านของเรานะคะเป็นเสียงไงอีเป็นบ้าอีกแล้ว
โอ้ย
หลังจากวันเด็กก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นบ้ามากที่สุดเลยนะคะ เราชื่อว่า เบล เยลลี่ บอล
ลูกเยอะเกิน
ลูกผมมีสามคนนะคุณ ลูกคุณมีแค่สองคนเองเหรอ คุณไม่มีแฟน
ใช่โอ้ดูห้องบ้าง
แฟนผม
คุณดูห้อง
รกมาก
รกมาก
อ่าเดี๋ยวไปเลี้ยงหมาไปเตอเองไปกันเถอะ
อืมขนลุกเลย
ไปเด็ก ขนลุกอะไรอ่ะ
ขนลุกเธอนั่นแหละ
ว้ายวิลลี่วิลลี่จี้เหรอ กดผิดอ่ะทุกคนให้ลูกเราอยู่บ้านเฉยๆไปนะคะ อย่างงอแงนะใครงอแงแม่ตีตูดลายเลยหยอกหยอกหยอกแม่ไม่ตีหนูหรอกลูก เฮ้ยบอลนั่งดีๆสิ บอลนั่งดีๆแบบเขาไม่เป็นหรอ
ไม่เป็นครับแม่
อ่ะนั่งอยู่ในมุ้งไปนะเดี๋ยวพ่อกับแม่มา ไปกันเถอะเตง
อืม
รองเท้าไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ รองเท้าอยู่ฝั่งนู้น ไปไปไปเสร็จแล้วก็ไป ไหนนะรองเท้าเอาไว้ไหน
ลกไหมคะ
แค่นั้นว่ารกดูบ้านผมนี่รกโล่งจนจะตุยอยู่แล้วเนี่ย ไปเตงไปหาซื้อของกัน วันนี้ก็จะมาเติมของในบ้านของเราแล้วเราก็จะตอนเสร็จตอนจบเกมเราก็จะให้ดูด้วยนะแต่ว่าทุกคนว่าบ้านของเราเป็นยังไงโอ๊ยปวดเยี่ยว
แต่ห้องหนูมันกว้างเลยปะหนูจะเอามาเอาอะไรมาใส่
เครื่องแต่งหน้าที่ดูโทรทัศน์
My God
ห้องเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ผมเลี้ยงปลาไว้ในห้องลูกผม
อือฮะ
ห้องผมเต็มแล้ว
อือฮะ
นี่เลยอวดหน่อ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 ยครับ อวดผมขออวด <laughs> ผมขออวดเลยว่าผมมีห้องคนใหม่ครับอะไรของผมอะห้องคนใหม่ ฮะ อะไรวะ นี่เลยทุกคนปกติทุกคนเห็นเราแค่นี้ใช่ไหม
ว้าว
อวดครับเนี่ยอวดเลยว่าผมมีห้องกันใหม่มานะครับ หน้าเหมือนออมสินมากเลยอะทุกคน
ที่ โอ้ยแกนี่บูลลี่ฉัน
ทุกคนหน้าเหมือนออมสินมากเลย
ห้องฉันเจ้า
ทุกคนออมสินในอนาคตนะคะ
เธอแล้วฉันจะเอาไปยังไงหมด เนี่ย
ก็ห่อไปทีละอันสิ
โอ๊ยแกนี่
เนี่ยมันใส่หลายฉันนะฉันห่อไปทีละอันเหมือนเธอนั่นแหละ เอาไว้ชั้นหนึ่งทำไมเอาไปชั้นหนึ่งร้อยสิ
แกนี่อะไร แกนี่จะถึบมาทำไมเยอะแยะ
โอ้ย
โอ๊ย เถิบเถิบมาหน่อยก็ได้มั้ง คงไม่มีปัญหาหรอก โอ๊ยแกนี่
เดี๋ยวมานะทุกคน
อุ้ยแต่โซฟาก็น่ารักนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปหมด บอกแล้ว
ให้ฟังเสียงน้องเรานะ
โอ้ยมันโคตรรกเลยทุกคน
เอาเสียงพูดเสียง
ว้าวพี่เราไปไหนก็ไม่รู้นะคะตอนนี้นะคะ ไปไหนคะ พี่เราไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เรามาจัดกันต่อดีกว่าค่ะ ทุกคนดูห้องพี่เราค้างๆไปก่อนนะ เพราะว่ามันก็สมควรแล้วค่ะทุกคน เอ้า แก่นี่หายไปไหน
อ๋อพี่มาแล้ว
โอ๊ย
เป็นไงบ้าง
อีแก่นี่
ลมมันเข้าข้อกล้องปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เด็กโวยวายใส่
โอ๊ย อันนี้คืออะไร อันนี้ที่เก็บปะเนี่ย หรือว่าห้อง
ไม่ได้เก็บห้องนั่นแหละ ผมเติมเกมแล้วห้องมันมาเพิ่ม
ฮะ เออ
แล้วอีก
อ่าฮะ
มีอีกไหม
ฮะ
มี
โอ้โห โคตรรกเลย
นี่ไงสุดแล้วเนี่ย สุดตรงนี้นะครับ เจอสไปเดอร์แมนด้วย
ติดอยู่ใน
ทุกคนผมเจอสไปเดอร์แมนหน้าเหมือนออมสินมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยสไปเดอร์แมนหน้าเหมือนออมสินมากอุ้ย
ชี
เหินฟ้า ออม
อะไร
เหินฟ้า
ท้าดิน
ดูนี่ก่อน
ได้ยิน
ดูนี่ก่อน
ว้าว
มันเหินฟ้า
ลอยฟ้าตึงตึงท้าดิน
ลงมาลูก ลงมาลูกสไปเดอร์สไปดี้ลงมาลูก
แมน อยากจะเป็นสไปเดอร์แม
แมน
น
เออเอาตัวอะไรไปเลี้ยงดี ไปดูในจระเข้ในห้องของฉันไหม
ไปดูแมว
ไปดูแมวในห้องฉันไหม ไม่ ผมไม่ไปถ้าเป็นผมผมยอมไม่ไปดีกว่า อืม
ติดอยู่ในืช่อง
อ มปวดหัว ข้างบนเหรอนึกว่าข้างล่าง
ฉันน่าจะใช้ วันที่เก่า คนละสักเท่าไร ต้องฟังเราร้องเพลง
เสียงเราน้องเราเสียงน้องเราร้องเพลงนะคะ
ไม่เลิกภาพเรา ยิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหว หากจะคิดจะกลับมา เสร็จแล้วไปลูกเรากันดีกว่าค่ะ บินไปกันค่ะ
โอ้ยนี่บ้านเราเอง
อุ้ยอยากให้เขาอัปเดตตรงนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ อะไรมันคืออะไร ตรงนี้อะไรนะ
อ๋อเขาใกล้จะอัปเกรดแล้วตรงนั้นอะ
อันนี้คืออะไร
เธอใจะเย็นหน่อย
อ้าวทำไมผมเลื่อนไปไม่
มันไปไม่ได้มันสุดทางที่ตรงนั้นแล้วโอเค
ตรงนี้เมืองแบบ เขาไม่อัปเดตอยู่เลยอะเมืองเนี้ย มีแต่บ้านให้เราหนึ่งหลังโคตรใหญ่
ใช่ โคตรใหญ่ ใหญ่จริง
บ้านเราก็เป็น
ว้าว ตรงนี้คือสไปเดอร์แมนบ้านหลังเก่าเราเอง
แกะ
เสียงลุงเราดังมากเลยทุกคน
ไม่เห็นได้ยินเลย ดังมากแต่ไม่ได้ยิน
คนนี้เขาหูตึงนะครับ คนที่อยู่ข้างๆผมเขาหูตึงค่ะ
กระจกมันจะมีเยอะเกินไปปะ
อยากอยากเติมเกมมาก
พี่ว่าดู หนึ่งสองสาม มันจะเยอะเกินไปปะ
ไม่เธอดูกระจกบ้านห้องห้องที่เธอนอนอยู่ดิ
ไม่ใช่หมายถึงกระจกเอาไว้ส่อง
สามอันเลยเหรอ
ใช่ ฉันขอเปลี่ยนสีที่นอนก่อนนะเบดรูมของฉัน
ไหนอะ
ต้องเป็นสีชมพูเท่านั้น I like pink นี่ตรงนี้เป็นสีเขียว แล้วก็มีอัน อุ๊ย มันวางไม่ได้อ่ะ มันต้องวางตรงไหนอ่ะ อุ๊ย มันวางตรงกระจกได้ Amazing
น้องเราเป็นอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน
ว้าว นี่กัน อย่าลืมพรมเปลี่ยนสีด้วย ต้องเป็นสีชมพูทั้งหมด เราไม่ได้ชอบสีชมพูนะคะ
เฮ้ยอยากได้อันนี้เอาขึ้นไปไว้ข้างบนเอาไปไว้ข้างบนดีกว่า
เราไม่ได้ชอบสีชมพู
ขโมย
แต่ทำตัวเหมือนชอบสีชมพูฟูฟู อันนี้ควรไปห้องแต่งตัวหรือว่าห้องอะไร
น้อง ฮะ
อันนี้ควรไปห้องแต่งตัวหรือห้องอะไร ห้องแต่งตัว
ห้องติดตัว
ถามเพื่อ ฉันอยากได้ตู้เสื้อผ้า
อย่าใจเย็นทุกโทรศัพท์จะฟ้องแม่แกแน่
ฉันไม่ได้ทุบจ้า
ตบละ
มีคนหนึ่งทุบจ้า คนที่ชื่อว่าแพรวาเนอะ
ฉันไม่ได้ทุบแกนั่นแหละทุบ
อันสีอะไร
สวยมั้ง
สีนี้ดีกว่า
นี่ต้นไม้จริงก็เบลจริงก็เบลจริงก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จิงกะเออ
<coughs>
ซาจิงกะเออ
แหละ
จิงกะเบลจิงกะเบลจิงกะเออ
<coughs> นี่เลยทุกคนสภาพหน้าบ้านเราน่าเกลียดมากเลย
ตัวทำงานต้องอยู่ตรงนี้นะ
เอาไหนไว้ตรงไหนดี อืม ตู้เย็นนี่มันไงวะเนี่ย
โอเคทุกคน ต่อไปเราก็จะมีชั้นตรงนี้ที่แบบ มันน่าจะเอาไว้แต่งหน้าส่วนมากนะ
ใจเย็นนะทุกคนเมื่อกี้อะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยอันนี้อะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้เรื่อง เพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขารู้เรื่องค่ะแต่เขา
สติเป็นเด็กปัญญาอ่อนไปแล้ว
ทำตัวไม่รู้เรื่องเนาะ แสดงเก่งเก่ง
เฮ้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 ผมเป็นเด็กปัญญาอ่อน
Merry Christmas
จะไม่ได้เป็นแมรี่คริสต์มาสแต่จะเป็นตัว เงินตัวทอง
เป็นทอมว่ะ
เป็นตัวตัวเงินตัวทอง
ว้าว Did you nice you
ที่ไล่กดตูดที่ไล่กัดตูดหมาแถวนั้น
โอ้ยบ้ายิ่งกว่าอะไรอีก
ฮิฮิ
Did you nice you
เตียงนอนหมานะครับ หมาอยู่ข้างๆเราเองครับเราก็เป็นหมาเหมือนกันครับ
ฮะ ฉัน
เพราะแม่เราชอบเรียกเราว่าหมา
มองจะช้า
นี่ ที่นอนแมว ที่นอนตุยอยู่ข้างบนนะครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อยครับมีคนเป็นอะไรไม่รู้ครับเขาร้องเหมียวทั้งวันเลยครับ
ยังรอบเดียวโว้ย เสียง ที่คุณนายเอ้า
เอานี้ขึ้นไปหน่อยเอ้ยถือขึ้นไปสิ เฮ้ย บอกให้ถือไม่ถืออ่ะฮะ อยากโดนตีหรือไง ตีให้ฟันร่วงเลย เฮ้ย
ห้องฉันมันแบบ คือมันโล่งมาก
นั่งไปลูกนั่งไป ไม่ต้องมาโซ
นี่ I'm a bad girl I'm a bad boy
ห้องคุณ โล่งมากออมสินถ่ายภาพไปให้ทุกคนดูหน่อยนะ
ดูดิ อู้
ผมบอกคุณว่าให้คุณเอาตู้เสื้อผ้ามาหรือเอาตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นที่นอนเอาไว้ให้ดูโทรศัพท์ดูเล่นเกมเล่นเกมอ่ะ
ผมอยากได้โต๊ะ
ไปเติมสิ เอ้ยไม่ใช่โอ๊ยพูดผิดไปเอาเซตฟรีสิ
เซตอะไร
คอมพิวเตอร์น่ะ มันมีอยู่น่ะ
โอ้ ผมลืม
นี่แล้วคุณก็จัดห้องแบบผมได้นี่นี่คุณซ่อมเบิงอยู่เด้อนี่ ซ่อมซ่อมเบิง นี่ เตียงนอนหมาก็มาแล้วนี่หว่ามาไปนอนไกลๆหน่อยลูก เอ่อตรงนี้เป็น Let It Go นะคะนี่ออมสิน
Let it go
ออมสินนี่ไงพี่ที่พี่บอกว่าเป็น Let It Go เดี๋ยวร้องเพลงแป๊บ Let It Go ไม่ใช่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 ร้องเพลง
กู สีชมพู
อู
เอาอะไรมาดีอ่ะ
อู อูอูอู
Ooh, let me shine 'cause you're mine. Let me suck with you tonight.
ไม่ต้องห่วงเก็บที่ฉันจะคุ้มเอง
เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะคุ้มกัน
หรือแกอะไรยะแล้วก็คันเอง
กติกาไม่ยากเราคุณกัน
So hey you
Stop playing again
baby
baby.
เงียบปิดเลย อ่ะบล็อกลูกพ่อ
บัก บล็อก
บล็อก
มันมีสีชมพูไหมอันเนี้ย ชุดเนี้ย
ไหนมี
เหรอ
ชมพูอ่อนชมพูเข้มยังมีเลย
ว้าว สวยมาก
ไปเตียงนอนแมวไปให้หมาเตียงนอนหมาไปให้แมว
วันนี้ฉันจะให้แมวนอนที่นอนมา
อันนี้ให้หมานอนแล้วกัน ใครได้พาเขาไปโรงพยาบาลศรีธัญญาหน่อยครับผมผมผมขี้เกียจพาเขาไปโรงโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วอ่ะ เขา Skibidi Toilet ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน
Skibidi dop dop dop
เย็ดเย็ด
Skibidi ฉันจะไปหาทีวีมาจากที่ไหน
ลงสี
นะโม
ไปทำอะไรที่วัดอะฮะ เขาไปทำอะไรที่วัดอะคุณ
อุ๊ยอันนี้สวย เข้ากับบ้านฉันมาก
อันนี้สวยน่ารักจังเลย
ทำไมผมมันรกจัง ฉันอยากได้ผมอันใหญ่
คุณดูบ้านผมก่อนแล้วคุณค่อยถามนะว่าบ้านผมรกไหม
คุณผมอยากได้พรมมันใหญ่อะมัน
คุณดูนี่ก่อน
อะไร
โอ
อุ๊ยชั้นผมหายไปไหนฮะ
้ ผมจะไปรู้กับคุณไหมล่ะ
เอ๊ะมันหายไปแล้วเออคุณมันหายไปแล้ว
สมน้ำนะ
มันไม่ได้หายเว้ย
หากกำลังเหนื่อยกำลังท้ออยากจะขอให้กำลังใจแก่เธอ
กำลังท้อฉันจะคอยกำลังใจ แก่เธอด้วยคำคำนี
เรื่อยคำคำนี้
้
สม
สม
น้ำว่า
น้ำหน้า
เอาเตียงนอนลงมาทำไมวะ เอาตู้เสื้อผ้าดันได้เตียงนอน
อุ๊ยผมจัดเลิศอ่ะ โอ้โหเลิศมาก อันนี้มันเยอะไปปะ
อุ้ยตัวอ๋อ
สมน้ำ
เตียงนอนลอยได้
หรือว่าผมไม่เอาอันนี้ดีมันใหญ่ไป
เตียงนอนเหินฟ้าค่ะทุกคน
ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคงแก
เราจะเอาเลยนะ อ๋อจำได้แล้วอยู่ชั้นหนึ่ง
เธอจะอะไรนะ
คือช่วงนี้ขอโทษด้วยนะถ้าเรารู้สึกว่าถ้าทุกคนรู้สึกว่าเราเป็นบ้าพิเศษก็ใช่จริงๆค่ะเราเป็นบ้าเป็นพิเศษเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันไม่คุ้มไม่เธอจะทำอะไรก็ทำเลยนะฉันไม่อยากอยู่กับเธอแล้วนะอีแก ไม่ได้บอกเธอนะ อันนี้เอาไว้ในห้องลูกดีไหม ไม่ได้ค่ะห้องลูกมันรกมากแล้ว
คุณถามห้องผมก่อนไหมว่าห้องผมรกแค่ไหนอะคุณดูสิ
แกเธออันนี้มันขยับไม่ได้หรอ
ไม่ต้องมาถามผม
คุณไม่รู้หรอ
วางได้โอเค หลบไปผ้าพรม พรมไม่ต
ผมควรเอาอันนี้มาไหมไม่ควรเนาะมันไม่สวยอะ
ี ใช่ ต้องมาถามเพื่ออะไรวะ หลบไปเตียงนอน
อุ๊ยอันนี้สวยเอาให้ลูกดีกว่า ของลูกกระจอกมาก ไหนอะนี่ไง
ตอนนี้ห้องผมเละนะคะผมก็เลยจะจัดใหม่
น่ารักแล้วก็เอาอันนี้มา
เอาตรงนี้มาเป็นชั้นวางครีมไหม
คุณมันบั๊กอะดูเทียนลอยได้อะ เทียนมาติดกับอันนี้ได้ด้วย
ได้ ถ้าคุณไม่ทำให้มันติดบั๊ก
ว้าว ที่นอนลูกผมไปแล้ว
โอ้ยแสงมันแยงตารู้ตัวไหม
หลังมันแยงตูแสงมันแยงตา
นี่ปากกา iPad เราเองครับทุกคนเล่นแล้วตายนะครับ
ทุกคนบอกให้
สนใจไหม
มันมีความลับอย่างหนึ่งนะคะ คือพวกเราไม่ได้ เล่นด้วย iPad เนาะ ใช่ไหม
ใช่เราไม่ได้เล่นด้วย iPad เราเล่นด้วยโทรศัพท์ ตอนนี้เราโมโหแสงมากเลยนะคะแสงมันแยงตาค่ะ อืมลบไป
แสงมันแยงตาแดดมันแยงใจ
หืม
แปลกๆ
หมอนเราเองอันนี้อะไรไม่รู้นะคะโยนทิ้งค่ะเอาให้ไม่ให้หมาให้แมวนอนแล้วกัน
แก่เธอด้วยคำคำนี
อัน้นี้คือนี่เราเอง
จ้า
กระถางต้นไม้นะคะ ดอกทิวลิป เขาเอิ้นดอกทิวลิป รู้จักบ่
เอา ไงเจอแล้ว
โอ้ย โอ้ยหนังสืออ่านไม่ออก
นี่มันวางตัวกระจกไม่ได้ปะ
บางอย่างมันวางตรงกระจกไม่ได้คุณก็อย่าไปวางคุณอย่าไปฝืนวางมันเลย
โอเคผมรู้แล้วฉันจะตัดแกออกจากมรดกโลก
อีฉันไม่เอาหรอก โอ้ยแสงมันแยงตาเหลือเกิน เดี๋ยวมา
แสงมันแยงตาแดดมันแยงใจ
อีเออนี่เรารอด
ไหน
หาอะไรมันหนีสิ
ไหนตู้สวยๆไม่เห็นมีเลย
อันนี้ก็ได้
มีแต่ตู้กัด แก่เธอได้คำคำนี้ ส่งน้ำ
เอ้าเอ้ยโทรศัพท์ร่วง <coughs> แบตเหลือเจ็ดสิบสามช่างมัน มีเสียง
แบตผมเหลือ เจ็ดสิบ คุณหมดเร็วมากอ่ะ
เร็วบ้านคุณมีงี้เหรอ
ตอนแรกผมเยอะกว่าคุณ เอ้ยผมน้อยกว่าคุณนะ แล้วทำไมตอนเนี้ยมันจะเท่าเท่ากันแล้ว
โอ้ย ผมเพิ่งชาร์จออกใหม่ๆแล้วมันก็จะหมดเร็วมากคุณอย่ามาถามเลย มันหมดโคตรเร็ว นี่ดอกกุหลาบเออ ผมชอบอะไรวะ อืม
อ่ะ
เป็นต้นไม้ที่ห่วยแตกที่สุดในเกมโมต้าเวิลด์แล้วทุกคน เออตรงนี้เป็นโรงนาโรงสีข้าวนะครับ Skibidi Toilet ใส่เลย
ทำไมมันวางขึ้นข้างบนไม่ได้ปะ
เอ้ยไม่ได้จะลงอ้อย ไม่ได้จะลงข้างล่างจะ Skibidi Toilet เออเออสรุปวันนี้แม่เธอเลี้ยงไอติมไหมเนี่ย
ไม่
เพราะอะไรอ่ะ
เออก็มีคนไอ
โอ้ย
อีแก่มันบ้าแล้ว อีแก่นี่ฉันจะไปหาตู้เสื้อผ้ามาจากไหน โอ้
อุตส่าห์ตั้งใจทำงานอู้อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเมื่อวานก็ได้กินไปแล้วไง
ทำแม่งแหละ ไก่ เค เอฟ ซี เนาะ
เออก็ดีแล้วแหละ โอ้ยมันไม่มีตู้สวยๆเลยอ่ะโอ้ยแกจะเอาอะไรมากมาย
ได้กินแค่สองชิ้นเอง Skibidi Toilet น้องมาแหละ
ฉันรำคาญละเนี่ย
ฉันรำคาญเธอนะเลย
รำคาญเธอมากกว่า
ฉันรำคาญเธอที่เธอบ่นอะไรก็ไม่รู้
แกนั่นแหละบ่น
ฉันอัดคลิปอยู่เห็นไหม
ฉันรู้ค่ะ
ไม่บ่นไม่เปียก ฉันอัดคลิปอยู่ก็เห็น
ฉันเสร็จหรือยังอ่ะ
ไม่อยากมาถามฉันฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฉันถามตัวเอง ฉันถามเธอว่าฉันเสร็จหรือยังแต่ฉันยังไม่เสร็จงงปะ
ไม่งง เข้าใจ
เออ
อ้อยหมาบัก
เข้าใจก็ดีแล้ว
ลงไปนอนข้างล่างเลยโบโบ โบนอนข้างล่างนะลูกโบ อีแมวเถื่อน นอนข้างล่างเลยไปแก โอ้ยบอกไม่ได้จะลง โอ้ยโมโหแล้วนะเอาเต้ามันจะปาระเบิด ใส่โทรศัพท์ซะเลย
ฉันใจเย็นอยู่นะตอนนี้ ฉันจะเริ่มระเบิดพลังออกมาแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
แกดูสภาพดิ ขี้เกียจจัดว่ะ อันนี้เป็น
แล้วแกจะดึงเสื้อผ้าออกมาทำเพื่อ
ก็จะเอาใส่ตู้ไง
อืม ใส่แค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อันนี้อะไรชุดเดสชุดเดสเอาแขวนไว้เอ้ยไม่ใช่ โอ้ยก็ไม่ใช่อีก อันนี้ไม่อันนี้ก็กางเกงปะ เออว่ะ เสื้อขอบ
เดี๋ยวนี้คลิปเราจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
เพราะว่าขี้เกียจทำ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้คลิปเราจะสนุกมากเลยนะทุกคนเราไม่ได้อัดคลิปนะ เราสตอไปเฉยๆนะ
ไม่คือที่เราไม่ค่อยได้อัดคลิปเพราะช่วงนี้เราเครียดกับการเรียน
โอ๊ยไม่จริงค่ะ มีความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ลองพูดดิ
แกลองมาฉันไหมล่ะ แสบตาจะตาจะบอด เอ้ย อัน อันนี้มาไงมันเนี่ย แสบตาตาจะบอดเนี่ย จ้องคอมที่โรงเรียนมาไม่พออีกเลย อ้ายกระเป๋าห่วยแตกมาก โอ้ย กระเป๋าฉันขึ้นมานะ
อืม อันนี้แหละฉันวางรองเท้าของฉัน ฉันวางรองเท้าอยู่ที่ไหน
โอ้ยเสื้อก็
ฉันอยากไปเหมาตุ๊กตามาเลย
ก็ไปเหมามาสิ ฉันไปเหมามาแล้วนะ
ขี้เกียจอะ
เหมาตุ๊กตามาก่อน
กอดตุ๊กตามาเหมา
อะไรของมัน ทำบุญให้ฝรั่งตาน้ำข้าว
ฮะ
อ๋อ แต่มันเหมือนที่รักทำบุญนะ
ฮะ
ทำบุญให้ฝรั่งตาน้ำข้าว
คืออะไร ฉันงง
ไม่รู้ฉันก็ฉันก็งงเหมือนกันฉันไปฟังหนังมา โอ๊ยเจ็บตา
ทำบุญให้ฝรั่งตาน้ำข้าวคืออะไรทุกคนช่วยบอกเรา
ไม่รู้เราไปฟังหนังมาแล้วเขาจะพูดอย่างนี้
อุ๊ยมันโล่งอยู่ปะมันก็โล่งอยู่นะ นี่อันนี้มัน
ตรง
มันต้องอยู่ตรงนี้
อ่ะหมู่สี่แม่เฮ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 ่เป็นบ่ายแล้วหนึ่ง
ต้องอยู่ตรงนี้ป่ะ
นี่แหละค่ะทุกคนห้องเราก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เหลือตรงนี้ที่มันโล่งโจ้งมากที่สุดเอาไว้เก็บหมอน
เสร็จเรียบร้อยมันก็โล่งอยู่นะต่อไปไปห้องน้ำกันค่ะ
ห้องนี้เสร็จแล้วโบก็นอนไปสิโบ ตื่นทำไม
บอยบอยบอย เอาเมตันซาย
เราเป็นคนชอบปล่อยให้โบนอนเองตามธรรมชาติ ไป
ห้องน้ำทำไมมันกว้างจังวะ
เอาตัวเราออกมาก่อน ตัวเราทำเอาเขาไม่ได้ทำ
ทำยังไงให้มันได้วะ
เออนี่นะคะ แล้วก
เราจะเสร็จแล้วนะ
็มาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ คลิปของเรายังไม่จบนะ
แกจะบ่ายสามแล้วทำไมเร็วจังอะ
ช่าง โนสนโนแคร์ ไม่ตัดยังได้เลย นี่คือบรรยากาศของห้องของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่แสนจะโล่งโจ้งมาก แต่ว่าสักพักเมื่อ
ไงอะ
โล่งก็เลยจะเอาของมาเติม
ฉันมีของนิดเดียวเองมันจะโล่งขนาดไหนวะ
นี่โล่งมากเลยทุกคน เออมันไม่เหมือนบ้านหลังเก่าที่มันแคบมากเลยค่ะทุกคน
แล้วใครกดออกวะ
ไม่รู้ นิ้วแกมันไปโดนมั้ง
โอ้ยเมื่อยแล้วกินขนมกันไหม
นี่
เออ
เหลือให้แกน่ะ ตรงเม็ดถุงมือที่ใช้ไว้สำหรับการเช็ดตูดให้ลูก
เหลือให้ฉันหรือว่ามันเป็นฉันไม่อยากกินละ
ฉันเหลือให้เธอแล้วแหละ เธอจะลงมาอยู่แล้ว ไม่กินไง
อืมอืม
น้องเราเป็นบ้าทุกคน
อืมอืมอื
<coughs>
มอืมอืมอืม สิ่งแม้สิ่งแม้สิ่งแม้
นี่ขมความรัก ก็ตอนนี้ก็เริ่มจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สั้นมาก
สั้นมากที่แปลว่า ยี่สิบสอง นาที
โอ้โห
บ๊ายบายนะคะทุกคน